สวัสดีครับ ร้านกระเป๋าหนังเคซีมีกระเป๋าอีกแล้วครับ เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวทรงยอดฮิต เป็นกระเป๋าที่ลูกค้าสั่งตัดจริง ก่อนเอาไปส่งจะมาแชร์ให้ทุกคนดูตอนนี้เลย เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอว เป็นทรงที่ร้านทำเป็นประจำนะ ลูกค้ามักจะสั่งตัดกระเป๋าทรงนี้ ลูกค้าที่สั่งตัดกระเป๋าหนังใบนี้นะ เป็นลูกค้าประจำก็ไม่ประจำทุกคน สั่งตัดมาแล้วสามใบ ใบนี้เป็นใบที่สี่ ลุงเห็นว่าลูกค้าคนนี้นะสั่งตัดมาแล้วสามใบ ใบที่สี่เนี้ยทำพิเศษให้ซับหนังผิว คือก่อนหน้านี้ก็ไม่มีหนังผิวหรอก พอมีลูกค้าสั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนนะ ลุงก็เลยจัดให้เป็นซับหนังผิว หนังผิวนี้ที่เราทำเป็นซับเนี่ยเป็นหนังวัวปั่นนิ่มอัดลายหนังช้าง สีม่วงครับทุกคน นะสวยแจ่มๆไปเลย ดูการเย็บด้านใน นะ หนังเพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับทุกคนนะลูกค้าไม่สั่งหนังผิวลูกค้าสั่งซับหนังปกติอันนี้ลุงพิเศษให้ทำหนังผิวหนังแพงทุกคนลุงทำให้พิเศษเหมือนจะคุยกันถูกคอด้วยอ่ะเดี๋ยวผมแชร์ให้ดูว่ากระเป๋าใบนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างเบื้องต้นนะหนังออยด้านสีน้ำตาลทุกคนนะลวดลายตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ลุงทำนะเป็นหนังแท้ๆหนังลายหนังวัวนะทุกคนนะแต่ละผืนก็จะมีความเป็นลวดลายไม่เหมือนกันนะพอลูดไปมีรอยไหมลูดกลับรอยหายลูดไปคือเป็นขนทุกคนขนเล็กๆเห็นไหมลูดมามีรอย รูดกลับปุ๊บรอยหายใช้นิ้วนะใช้นิ้วนิ้วผมไม่มีอะไรนะ รูดไปรอยหายรูดกลับมีรอยเห็นยัง เดินด้ายสีเบจ ซิปเป็นซิป วาย เค เค เบอร์ห้าสีทองเหลืองปัดดำนะปีกซิปสีน้ำตาล หางซิปหยดน้ำยาว โลโก้นะเป็นโลโก้ของร้านนะ Pocket H O P G D T นะเป็นโลโก้ของร้านลุงหมุดย้ำสีทองเหลืองปัดดำตัวปรับสายเลื่อนสายครับทุกคน สีทองเหลืองปัดดำเช่นกันกิฟล็อกก้ามปู กุ้นอย่างดีทุกคน กุ้นอย่างดี กุ้นทำมือทุกคนนะข้างในเป็นด้ายเทียนขนาดใหญ่เป็นด้ายเทียนเบอร์ศูนย์ทุกคนเอามาห่อด้วยหนังที่ทำกระเป๋าหนังทำกระเป๋าเนี่ยหนาสองมิลตัวด้ายเทียนเองก็มิลกว่าเวลาห่อแล้วเนี่ยมันเกือบห้ามิลนึกสภาพเป็นวงกลมซ้ายขวาข้างละสองมิลตรงกลางหนึ่งมิลห้ามิลเกือบเซนทุกคนอันนี้ต้องมาปอกหนังก่อนมันมีความยากอยู่แล้วมันย้วยไปย้วยมาเวลาห่อมันห่อยากส่วนใหญ่กระเป๋าทั่วไปกุ้นเนี่ยจะเป็นแท่งพลาสติกหรือเป็นเส้นเอ็นนะเพื่อความห่อง่ายแต่อายุการใช้งานไม่นานเท่าด้ายเทียนทุกคนด้ายเทียนไม่หักไม่งอไม่คือถ้าใช้ไปนานแท่งพลาสติกมันจะกรอบมันจะแข็งมันอาจจะหักได้ถ้าหักแล้วมันแทงทะลุผิวหนังที่ห่อกุ้นอ่ะมันก็จะหลุดออกมาทั้งอันพังอันนี้อายุการใช้งานนานครับทุกคนนะห่อกุ้นทำให้สองที่กรอบด้านหน้านะเพื่อความสวยงามเพื่ออยู่ทรงและตามโค้งด้านบนผมจะสะพายให้ดูนะหากผู้ดูที่ดูถึงตอนนี้สนใจสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้สามารถทักผมติดตามผมดูคอนเทนต์ของผมเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางเลย Facebook YouTube ไอ จี ไลน์ ปัจจุบันมี TikTok แล้วทุกคนนะก็สามารถเข้าไปนะเสพคอนเทนต์ได้เลย นะผมสะพายดู นี่อยู่ตรงกลางด้วยเปล่า อ่ะเดี๋ยวมานี่ อ่ะดูความถนัดนะทุกคน นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ